อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ตัวนี้เป็นกันสะบัด YSS นะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับเขาจะเขียนว่า Grow เจ็ดสิบห้า อ่า Clamp A นะครับ <coughs> ตัว YSS เนี่ยครับ Gold ก็คือสีทองนะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ คือ stroke เขานะครับ stroke คือระยะชักนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้นะครับ stroke ก็จะมากกว่านี้เลข stroke ก็อาจจะเป็นเท่าไหร่ร้อยหนึ่งร้อยยี่เหรออะไรประมาณนี้ถ้า stroke ยาวนะครับ แต่ถ้า stroke ยาวทะลุชุดสีแน่นอนนะครับ เราต้องปาดชุดสี แต่เฮียไม่ต้องการใช้ stroke ยาวเฮียทุกคันรถเฮียเฮียจะใช้ เจ็ดสิบห้า ซุ่มเพื่อจะเอากันสะบัดไว้ซึกด้านในนะครับน้องชายนะตัวนี้นะครับเป็นของ YSS นะครับ clamp A clamp A ก็คือเลื่อนซ้ายขวาได้ clamp B คือ clamp ตายตัวคือเลื่อนซ้ายขวาไม่ได้เฮียต้องการ clamp A เพื่อเราจะมาเลื่อนหาระยะ ตัวเลี้ยวตัว stroke ของเขานะส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เฮียทำยังไง ตรงนี้มันมีรูอยู่แล้วนะครับที่มันทะลุขึ้นมา เราเอาตัวดอกตาบเกลียวนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ ค่อยๆหมุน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 จนสุด ให้เกือบชนน็อตตัวนี้นะครับ ให้มันชนน็อตตัวนี้เลย แล้วทีนี้ YSS เขาจะแถมบูชมา หนึ่ง ตัวนะครับ เราก็เอาน็อตเบอร์สิบใส่บูชแล้วเราก็ขันเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีแหวนอ่าเราอยากจะลองแหวนเพื่อไม่ให้มันสีก็แล้วแต่ตามใจนะครับ เพราะ YSS เขาแถมมาให้หมดนะครับ ในกล่องเขาจะแถมสติกเกอร์มา แถมอะไรมานะครับ ประมาณนี้ลูกยงลูกยางอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็แถมน็อตมานะครับ แต่เราก็ไม่ใช้ตรงนี้ก็เป็นน็อตแถม ส่วนเข็มขัดตรงนี้เฮียซื้อมาแต่ก่อนนู้นน่ะเฮียติดตั้งอ่ะกันสะบัดเกือบทุกคันเฮียจะเจาะแล้วก็ร้อยน็อตอ่ะพอคันต่อมาเฮียก็จะออกนะครับ แล้วเฮียก็ขันน็อตเข้าไป พอเจาะปุ๊บอ้าวกันสะบัดตัวเนี้ยมันจะเหยียบเข้าไปข้างใน ไม่มีโดนชุดสีแน่นอนไม่ต้องปาดชุดสี แต่พอเราใส่เข็มขัดตัวนี้เข้าไปแล้ว อันเนี้ยเฮียซื้อมาลองมาใช้ดู เฮ้ยกูไม่อยากเจาะชุดสีว่ะเอ้ยกูไม่อยากเจาะโครงว่ะเดี๋ยวโครงเสียอ่ะลองซื้อ clamp มารัดดู พอ clamp มารัดปุ๊บไอ้ clamp A ตรงเราเนี่ยมันเหยียบออกมา ตัวกันสะบัดมันเหยียบออกมา พอมันเหยียบออกมาช่วงระยะชักเนี่ยปุ๊บพอมันชักเสร็จปุ๊บตัวเนี้ยมันอาจจะไปโดนชุดสี เราก็ต้องเลื่อนหา clamp A เลื่อนหา clamp ไอ้ตัวเนี้ยหาระยะชักที่ตัวเนี้ยมันไม่โดนชุดสีมากที่สุดนะครับให้มันห่างชุดสีมากที่สุด ให้มันโดนชุดสีน้อยที่สุดนะกับตัว YSS ตัวนี้ YSS ตัวเนี้ยมันมีหลายเกรดเออมันมีหลายสีนะครับ มันมีสีแดง สีดำ สีไทเทเนียม ก็คือคล้ายๆสีบรอนซ์อ่ะเขาเรียกอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นอาจจะเป็น racing แพงสุด อันนั้นเฮียใส่อยู่ในรถไฟฟ้านะส่วนอันเนี้ยจะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่า ห้าพัน ก็แล้วแต่ร้านค้าแล้วกันเฮียให้อยู่ประมาณ สี่พัน ปลายถึงเกือบ หกพัน เลยแล้วกัน แล้วแต่ร้านค้าหาดูเองนะเฮียก็ไม่ได้มีขายนะครับ ตัวนี้ก็มีรับประกันนะครับกันสะบัดนะครับก็แนะนำนะครับ ก็ใช้ก็ใช้ของแท้ของดีไปเลยนะครับ ถ้าใช้ของเทียมของก๊อปเกรด A งาน A งานสุดตาราง ปลอมมันมันก็คือปลอมอ่ะน้องชายนะครับรั่วก็คือรั่วนะครับมันรั่วง่ายมีปัญหาง่ายนะครับก็กัดฟันเพิ่มขึ้นอีกไปอีกครึ่งนึงนะครับเพื่อซื้อของแท้ไปมันก็จบกว่านะอ่ะก็แล้วแต่งบประมาณแล้วกันนะเฮียบอกแนะนำไว้นะครับเพราะว่าพวกเนี้ย พอทำความเร็วเนี่ยถ้าเจอของปลอมเนี่ยมันอาจจะล็อกได้นะแต่เฮียก็ยังไม่เคยเจอล็อกหรอกก็ยังไม่เคยเจอข้อมูลอะไรนี้หรอกแต่พูดถึงอ่ะถ้าสมมุติว่าเห็นก็พูดมานะว่าเอ้ยเจอของไม่ดีอะไรเงี้ยการสะบัดมันชอบล็อกเราก็ไม่รู้อ่ะมันแกไม่แน่ใจนะแต่ส่วนพวกนี้เราเฮียก็จะใช้ของแท้หมดก็คือเจ็บแต่จบนะส่วนตัวนี้ก็แคมเนี่ยก็ซื้อหาทั่วไปนะครับแล้วแต่ใครจะซื้อแคมแล้วแต่ใครจะออกแต่ถ้าออกจำไว้ต้องเสียโครงใครจะเจาะรูร้อยน็อตก็จะเสียโครงอ่ะก็แล้วแต่ตามใจนะแต่อันเนี้ยมันเป็นแนวทางเฮียซื้อแคมรัดมา ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเออจริงๆแล้วซื้อแคมรัดเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ส่วนตรงเนี้ยถ้าสมมุติเฮียบอกตรงๆเขาจะแถมชุดนี้มาด้วยจริงๆแล้วอ่ะเขาจะใส่ตรงนี้ นี่เขาจะใส่อยู่ตรงนี้แต่พอใส่อยู่ตรงเนี้ยมันต้องใช้ stroke ยาวเยอะมันจะต้องใช้รอยยี่หรือเปล่าเฮียก็ไม่มั่นใจนะครับพอมันมาเงี้ย stroke ยาวเยอะปุ๊บอ้าวเฮีย stroke ยาวเยอะมันก็กางแทงทะลุใส่ชุดสีมากูต้องมาเว้าอีกเอ้าเฮียไม่เอาหรอกเฮียก็สั่งมาเจ็ดสิบห้าแต่ตอนเนี้ยเฮียก็ไม่ได้ใช้เฮียก็ทำแบบเฮียตามเดิมเพราะทุกคันเฮียก็มาจับอยู่ตรงนี้นะครับพอมันจับอยู่ตรงนี้ระยะ stroke มันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับนะประมาณขนาดนี้นะครับแข็งแรงเหมือนกันนะครับแต่เราเอาแค่เข็มขัดรัดเขาเอามาเพื่อจะเราไม่เสียโครงไงน้องชายจริงป่ะแล้วเราก็มาเลื่อนแคม A หาเอาเฮ้ยหาระยะชักที่ตรงเนี้ยมันโดนชุดสีน้อยที่สุดที่เราจะไม่ต้องไปปาดชุดสีน้อยที่สุดนะ ประมาณนี้น้องชายแล้วแต่ใครจะเลือกใช้แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเฮียจะให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ นี่ นะ น็อตเบอร์สิบสองตรงนี้เขาก็แถมมานะครับมันแถมมาเราก็ไม่ได้ใส่บูทใส่อะไรนะครับเราก็ใส่ขันเข้าไปเลยมันอาจจะยาวมาเราก็ตัดเอานะครับเราก็ตัดเอาแล้วตรงนี้เราก็รัดแน่นนะครับตรงนี้ถามว่าโดนชุดสีไหมข้างบนนะครับถ้าเป็นเว็บ X คันนี้ไม่โดนนะครับแต่ถ้าดีมก็อาจจะเฉียวๆส่วนพวกตระกูลตัว S ไม่น่าจะโดนเพราะตัว S อ่ะชุดสีดำอ่ะมันโค้งนะมันโค้งนะมันก็น่าไม่น่าจะโดนนะครับแต่ถ้ามันน่าจะโดนมันน่าจะโดนตรงช่วงชักเลี้ยวตรงนี้เนี่ยแหละนะครับเราต้องหาระยะที่มันถ้าใครไม่อยากปาดชุดสีนะอยู่นิดนึงอ่ะเออก็ต้องหาระยะชักแบบนี้แล้วเอา stroke เจ็ดสิบห้าถ้าน้องชายเอา stroke มากเกินกว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ย ปาดชุดสีแน่นอนแต่ถ้าใครอยากจะปาดอยากจะโชว์ตามใจนะครับแต่เฮียไม่ต้องการปาดเฮียไม่ต้องการโชว์เฮียต้องการซุกอยู่ด้านในนะครับเป็นแบบนี้นะครับในการใช้การสะบัดนะน้องชายก็ลองเลือกดูแล้วกันถ้ารถทำความเร็วสูงหรือรถอยากจะติดตั้งให้มันสวยงามหรืออยากจะอะไรก็ลองดูแล้วกันแล้วแต่งบประมาณเฮียก็แนะนำให้ใช้ของแท้แล้วกันนะครับถ้าเป็นเกรดที่พอใช้ได้ที่ดีที่สุดนะครับในราคาที่แบบว่าจับต้องได้นะก็คือ YSS เนี่ยแหละน้องชายนะแต่ถ้าตัวพันกว่า สองพัน กว่าหรือเป็นแบรนด์อื่นก็แล้วแต่ตามใจแล้วกันนะครับแล้วก็โดดไปอีกทีนึงก็ไป Öhlins แปด เก้าพันหมื่นกว่าก็แล้วแต่งบประมาณแล้วกันนะเอานี้แบบประมาณแบบที่ว่าราคาจับต้องได้นะก็ประมาณนี้น้องชายก็มาแนะนำให้ดูแล้วกันถ้าใครอยากรู้ก็ลองหาซื้อแคมรัดมาแล้วทำแบบเฮียแคมรัดแล้วหาระยะเอาเป็นแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ตับเกียวเอาสามารถทำเองได้ไม่ยากน้องชายนะโอเคครับไปละนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดติดตามถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับน้องชายนะเป็นแบบนี้นะครับ